ครับเอ่อไปอบรม ผู้พัฒนาผู้ผลิตเอ่อสารคดีครับของสำรวจโลกครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เอ่อคอนโดของคุณกวีปิยะสุสันนะครับ เราก็รอกันรอเขาที่จะลงมาขึ้นรถนะครับ เราก็โทรตามนะครับ สายครับสายอยู่คนเดียว คนอื่นก็พร้อมกันหมดแล้ว เดี๋ยวมาถึงต้องต่อว่าครับ
สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ เราจะเดินทางไปที่ Nextstep นะฮะ ไปเรียนรู้เพิ่มเติมกับสังคมแห่งการเรียนรู้
การเดินทางไปอบรมในครั้งนี้มีช่างภาพสองคน คือน้องปั้น หรือ Pun Pitin ที่มาพร และน้องโจ ศิวบุตรสมโน ช่างภาพที่เพิ่งบรรจุในบริษัท รวมทั้งโอภาสมงคลฉายสุกุล และผมไปในฐานะผู้สื่อข่าว ระหว่างทางเรารับประทานอาหารกันแบบง่ายๆ ก่อนที่จะเดินทางต่อไป เพียงประมาณ สอง ชั่วโมงเศษๆเราก็เดินทางไปถึงจุดหมายปลายทาง โรงแรมหรูระดับ ห้า ดาว ติดหาดบางแสน
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me up out there, me touch down. It's ready, me for ready for guitar band. What? Pump up the music, the man. Pump up the music, Mister Taxi Driver. Go on, the man. That's where me like, you know. Wow. Me like to come up on the street.
ในที่สุดก็เดินทางมาถึงครับ เดี๋ยวจะเริ่มลงทะเบียนก่อน
ก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่การอบรมโครงการพัฒนาผู้ผลิตรายการระดับท้องถิ่นและภูมิภาคนะครับ โดยมูลนิธิสำรวจโลกบริษัท Nextstep จำกัดนะครับ
ใน สาม ชั่วโมงแรกของการอบรมโครงการพัฒนาผู้ผลิตรายการสารคดีระดับท้องถิ่นและภูมิภาค เป็นการบอกเล่าเรื่องราวไปยังผู้เข้าอบรม ให้รู้ถึงจรรยาบรรณสื่อและความรับผิดชอบต่อสังคม สิ่งที่ควรปฏิบัติ เพราะผู้เข้ารับการอบรมนั้นมาจากหลากหลายมากๆ ทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัย โปรดักชั่นเฮาส์ นักศึกษา หรือแม้กระทั่งนักดนตรีก็ยังมาอีกด้วย
ในภาคเช้านะครับก็เป็นการฟังเกี่ยวกับ จริยธรรมนะครับ และสิ่งที่สื่อควรจะประพฤติปฏิบัตินะครับ ก็ได้เป็นค่อนข้างเป็นเชิงวิชาการครับ ตอนนี้ก็ทุกคนก็อาจจะง่วงกันบ้างเราก็มามาทานกาแฟพักเบรกกันก่อนครับ
If you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that.
ของผู้บริหาร
Give me all you got and don't
ไฮไลท์ของการอบรมในครั้งนี้มาเกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันแรกเมื่อคุณชนินทร์
ทำไมถึงมีสารคดีถึงสำคัญนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้
ชมะโชติ ผู้ผลิตสารคดีระดับโลกได้เล่าถึงสาเหตุการจัดโครงการนี้ขึ้น
คือจริงๆแล้วทั่วโลกสำคัญมานานแล้วนะ ว่ารายการดีๆมันจะเป็นวงการละคร
จากความร่วมมือของมูลนิธิสำรวจโลก
ส่วนใหญ่ เป็นอย่างพวกพวกเราทำเนี่ย
กสทช และกทปส
ก็ไม่ค่อยได้ตังค์นะครับ
ว่าอยากจะสร้างผู้ผลิตสารคดีในระดับท้องถิ่น
มีแต่ลงทุนแล้วก็ขาดทุนตลอดแต่ว่า
เพราะรู้จักบ้านเกิดของตนเองเป็นอย่างดี
ก็ดื้อทำมาสามสิบปีเนี่ย นะครับ
แต่ยังอาจจะขาดเทคนิคและวิธีการผลิตอย่างมืออาชีพ ทางมูลนิธิจึงได้จัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อถ่ายทอดเทคนิคการผลิตและการสร้างผู้ผลิตสารคดีหน้าใหม่ เนื่องจากผู้ผลิตสารคดีทั้งในประเทศและต่างประเทศยังขาดแคลนอีกเป็นจำนวนมาก
อาจารย์ถ้าจะบอกว่าสารคดีประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่จุดวิกฤตผู้ผลิตเนี่ยน้อยลงน้อยลงนี่เป็นความจริงนะฮะ
จริงครับจริงพอเอ่อพอเห็นได้ชัดตอนที่มันมี ทีวีดิจิตอลเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็ปรากฏว่าแต่ละช่องเนี่ยเขาแสวงหางานดีๆ ก็ปรากฏว่าผู้ผลิตน้อยนะครับผู้ผลิตน้อยพอผู้ผลิตน้อยคราวนี้หมายถึงว่าผู้ผลิตระดับฝีมือนะ ไม่ค่อยมีโดยเฉพาะสารคดีเนี่ยเป็นอะไรที่ขาดมากๆในประเทศเป็นผู้ผลิตผู้ผลิตสารคดีที่ฝีมือดีๆหายาก
อาจารย์คิดว่าเป็นเพราะอะไรทำให้คนที่จะก้าวมาผลิตสารคดีมันกลับน้อยแล้วก็ไม่เพียงพอเพราะอะไรครับ
ก็คือหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่า ช่องต่างๆก็มีช่องทางให้ สารคดีออกน้อยนะครับ แล้วก็สารคดีก็เป็นรายการที่ในประเทศไทยเนี่ย หาสปอนเซอร์ค่อนข้างยาก สปอนเซอร์มักจะไปสนับสนุนรายการในประเภทเกมโชว์ละคร อะไรซะมากกว่า นั่นก็ทำให้คนทำงานสารคดีมัน มีที่ที่แสดงฝีมือน้อยนะครับมันก็เลยทำให้คนไม่ค่อยมันสนใจเรื่องนี้เท่าไหร่
อาจารย์คิดว่าสิ่งที่เขาอยากจะเห็นมากที่สุดมันคืออะไรฮะ
จริงๆที่ที่มูลนิธิสำรวจโลกก็ทำคือว่าเขาต้องการจะเห็นผู้ผลิตสารคดี พัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะระดับท้องถิ่นระดับภูมิภาคนะเขาต้องการให้มีเกิดทักษะ การพัฒนา ฝีมือด้าน ระดับสากลขึ้นมาเพื่อช่วยพัฒนางานสารคดีภาพรวมของประเทศแทนที่จะกระจุกตัวเฉพาะคนในกรุงเทพก็อยากให้กระจายในท้องถิ่น โลกเราเองต้องการสารคดีคุณภาพเยอะมาก ดังนั้นถ้าเกิด นักศึกษาที่สนใจเนี่ยแล้วทุ่มเทจะเข้าสู่วงการนี้จริงเนี่ยมันมีโอกาสมากมายมหาศาล ที่ที่จะทำให้ตัวเองเลี้ยงชีพได้เพียงแต่ว่าต้องพัฒนาถึงจุดที่ทำงานในระดับมาตรฐานสากลให้ได้
ผมคิดว่าความน่าสนใจในการอบรมในครั้งนี้ คือการผสมผสานทั้งการถ่ายทอดจากผู้มีประสบการณ์ อย่างอาจารย์ชนินทร์ ในเชิงการถ่ายภาพสารคดี การเขียนบทอย่างมืออาชีพ การตัดต่ออย่างไรให้สะกดคนดู และเทคนิคการบันทึกเสียง กับการให้ผู้เข้ารับการอบรมได้คิดและร่วมกันเวิร์กช็อปวางแผนผลิตสารคดี ผ่านการแบ่งกลุ่มออกเป็น สิบ ทีม ในแต่ละวันผู้เข้ารับการอบรมนั้นกว่า ห้าสิบ ชีวิตจะอยู่กันจนดึกดื่น เพื่อระดมความคิดและร่วมกันสังเคราะห์ให้ตกผลึก โดยมีอาจารย์ชนินทร์ร่วมให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดและทุ่มเท
นี่อะไรวะ
อ้าวเขียนจะจบแล้ว
เนี่ย ตัดอะไรออกได้ตามสบายแต่นี่จะให้ ไม่ใช่
เครียดนะ เพราะมันต้องใช้ความคิด เยอะมาก มันมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นหลายอย่าง
chanthaburi อ่ะ มันเป็น เมือง เมืองที่ทำพลอยดีที่สุดในโลก
มือดีสร้างเศรษฐกิจดี แต่ทำไมคนลูกหลานอาจารย์ไม่เอา
แนวคิดผมว่าอย่างนี้แหละ มาเห็นความสำคัญของการทำพลอยไหม
ผมบางคนก็คิดว่ามันง่ายครับแต่มันไม่ง่ายที่คิดนะครับ มันก็ยากเอาเรื่องครับ
ธีม
ในวันสุดท้ายถือว่าในแต่ละกลุ่มจะขึ้นมานำเสนอแนวทางการผลิตสารคดีหลังจากที่ระดมความคิดทั้งประเด็นทางวัฒนธรรมประเด็นทางสังคม
ธีมคืออะไรของเรื่องก็คือ สิ่งที่เราจะบอกคนดูว่า ธีมจริงๆแล้วเนี่ย มันจะมาจากแนวคิด
และสิ่งแวดล้อม
ผสมกับ ธีมของธีมด้วย
of Earth นะครับเล่าเรื่องของโลกนะครับ บนแผ่นดินนี้
เอาประเด็นอะไรขึ้นก่อนเนี่ยเพื่อให้เกิดความน่าสนใจ
พอต่อมาเรื่อยๆเนี่ยอัญมณีที่เป็นทรัพยากรเนี่ยมันเริ่มน้อยลงน้อยลงเพราะว่าเหมืองพลอยมันเริ่มหมดแล้ว แต่สถานการณ์ปัจจุบันก็คือตลาดพลอยไม่ได้ตกต่ำลงเลยนะครับเนื่องจาก ช่างฝีมือของ chanthaburi ยังอยู่ถึงแม้พลอยจะหมดแล้ว ตัวตัวที่เป็นทรัพยากรมันหมดแต่ ฝีมือยังอยู่
ผมได้เรียนรู้เรื่องกระบวนการผลิตสารคดีครับจากประสบการณ์ของผู้เชี่ยวชาญโดยตรงในประเทศไทยนี้เลย เราจะรู้ว่าการขั้นตอนต่างๆในการผลิต สารคดีที่สำคัญชุดหนึ่งเนี่ยมันมีความยากง่ายยังไงและมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ผมว่าคำว่าสารคดี กับการทำข่าวในภาคปกติมันมีความคล้ายคลึงกันอย่างหนึ่งก็คือกระบวนการคิดประเด็น ซึ่งสารคดีนั้นจะเป็นการนำเรื่องจริง นำมาถ่ายทอดเป็นเรื่องราว เหมือนบทละครทำให้เราเรียนรู้ ผู้ชมก็จะรู้ว่า บทละครที่เรากำลังดูอยู่นี้มันได้ความรู้อะไรกับคนดูบ้าง ซึ่งงานข่าวก็เช่นกัน เราทำข่าวนำเสนออะไรที่เป็นแก่นสาระสำคัญให้กับคนดูได้รู้
ก็ได้ได้รับประโยชน์หลาย ๆ เรื่องนะครับเอ่อเช่น การถ่ายภาพ การถ่ายสารคดี การเขียนบท ก็เราก็ได้รับความรู้เราจะไปปรับใช้ในข้างหน้า เพื่อพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งกว่านี้ ก็ไปประยุกต์ใช้ในการ นำเสนอ ผลงาน ที่เราจะให้แบบประชาชน จังหวัด chanthaburi ให้เขาได้รับรู้ว่าการถ่ายแบบสื่ออารมณ์ภาพออกมาว่า ภาพ มันสื่ออารมณ์ได้ครับ
การถ่ายทำสารคดีนี่ก็ สามารถปรับใช้ประยุกต์ใช้ได้ในทุกทุกศาสตร์เลยของการถ่ายทำ ไม่ว่าจะเป็นด้านภาพการลำดับภาพที่ดีล้วนแล้วแต่ส่งผลดีให้กับการถ่ายในทุกๆด้าน อย่างผมก็จะเอาไปปรับใช้ กับการถ่ายของผมให้มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ลำดับภาพให้คนดูได้เข้าใจให้ตื่นเต้นให้อินไปกับเรื่องราวที่เรานำเสนอ อีกอย่างที่รู้สึกจากการได้มาอบรมครั้งนี้นะฮะมันมันเป็นอะไรที่ประทับใจมาก เพราะว่าท่านวิทยากรอาจารย์ชนินทร์รวมถึงท่านอื่นๆเนี่ยท่านได้อธิบายอย่างเจาะลึกให้เราเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ซึ่งเยอะเยอะเยอะในที่นี้คือคุณภาพแน่นมาก มันทำให้ผมได้เกิดคำถามว่า ทำไมโรงเรียนถึงไม่มีแบบนี้ มหาวิทยาลัยที่ผมศึกษามา เอกสารการสอนจากหลักสูตรของทางโรงเรียนมหาวิทยาลัยทำไมถึงไม่ ลึกซึ้งเหมือนอย่างการอบรมครั้งนี้ ผมรู้สึกว่าการอบรมครั้งนี้มันให้คุณค่าแก่เรามีประโยชน์แก่เรามาก
จริงๆสิ่งที่ได้มากที่สุดเนี่ยต้องบอกว่ามันคือแรงบันดาลใจมันคือการจุดไฟในสิ่งที่หลายๆสิ่งเราก็เรียนรู้มาแล้วนะครับคือผมเนี่ยเรียนนิเทศศาสตร์มาก็เรียนรู้วิธีจะวิธีการผลิตสื่อวิธี การกระบวนการตัดต่อจริยธรรมสื่อเนี่ยจริงๆเราก็เรียนมาแล้วแต่หลายครั้งที่เราทำงานไปห้าปีเนี่ยบางทีบางบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะลืมไปบ้างหรืออาจจะขาดหายไปบ้างอาจารย์ก็มาเพิ่มเติมให้ โดยเฉพาะในก่อนที่จะเข้าอบรมช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการอบรมเชิงจริยธรรมผมว่ามันจะเลยได้ประโยชน์เยอะเพราะบางทีหลายสิ่งเนี่ยเราควรทำยังไงเนี่ยอาจารย์ท่านตอบได้อย่างชัดเจน แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าสู่ในช่วงของอาจารย์ชนินเนี่ยท่านเป็นมีประสบการณ์ด้านสารคดีค่อนข้างเยอะมากแล้วก็มุมมองของเราเนี่ยมันก็เลยทำให้มีความคมมากขึ้นหลายๆอย่างน่าจะนำไปใช้กับงานข่าวของเราได้มากขึ้นเพราะงานข่าวของเราเนี่ยจริงๆเราก็ผลิตสารคดีเชิงข่าวอยู่แล้วแต่คุณภาพเนี่ยครับบางบางบางมุมมองเนี่ยอาจจะยังขาดไป พออาจารย์ชนินมาเพิ่มเติมตรงเนี้ยมันรู้สึกว่าเออเราน่าจะทำอย่างนั้นนะทำอย่างนี้นะ เพื่อ เอ่อสมาชิกที่เราดูอยู่จะได้ พัฒนาพัฒนาในส่วนของท้องถิ่นด้วยพัฒนาในส่วนของสื่อเองแล้วมันจะได้พัฒนาในส่วนของพัฒนาในเชิงสังคมด้วยผมก็คิดว่ามันได้ประโยชน์หลายฝ่าย แล้วก็โครงการนี้ก็อยากให้ทาง Nextstep นะครับจัดขึ้นบ่อยๆเพราะว่าจริงๆแล้วมันยังมีคนอีกมาก ที่น่าจะมาเรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ ความรู้ของอาจารย์ชนินเนี่ยท่านบอกท่านภาวนาตัวไว้แล้วว่าท่านจะถ่ายทอดความรู้เชิงสารคดีเนี่ยตลอดชีวิต ท่านอยู่กับเราจนถึง สามสี่ ทุ่มทุกวันท่านทุ่มเทครับอยู่อยู่ด้วยกับอยู่กับท่านมาเนี่ยก็เห็นว่าท่านตั้งใจจริงท่านอยากจะเอาสิ่งที่อยู่ในตัวท่านน่ะออกมายังชนรุ่นหลัง พอนับวันนับวันเนี่ยผู้ผลิตสารคดีมันน้อยลงเรื่อยๆ จริงๆต้องบอกมันมันก็เป็นปัญหาทางสังคมเหมือนกันถ้าผู้ผู้ผลิตสารคดีน้อย สังคม ก็จะเกิดการเรียนรู้ที่น้อยลง
สิ่งที่ผมและตัวแทนจาก ctv chanthaburi ทั้ง สี่ คนได้มากที่สุดในการอบรมในครั้งนี้ คงจะเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ชิ้นงานให้ดียิ่งขึ้น พร้อมมุมมองและเทคนิควิธีการนำเสนอในรูปแบบสารคดีอย่างมืออาชีพ ที่ทุกคนสามารถลุกขึ้นมาทำได้ผ่านเครื่องมือเล็กๆไม่กี่ชิ้น เพราะช่องทางการออกอากาศในปัจจุบันยังเปิดกว้างสำหรับงานที่มีคุณภาพเสมอ
Tell me, how do you do it? Walk me through it. I follow in every footstep. Maybe on your own you take a cautious step. Do you wanna give it up? But all I want is for you to shine, shine down on me. Shine on this light that's burning out.